มาถึงช่วงข่าวดีสัปดาห์ที่ 4 เทศกาลมหาพรต บทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญยอห์นบทที่ 4 ข้อที่ 43 ถึง 54 ความว่า หลังจากนั้น2 วัน พระเยซูเจ้าทรงเดินทาง ต่อไปยังแคว้นกาลิลี พระองค์เคยทรงประกาศไว้ว่า ประกาศกมักไม่ได้รับเกียรติในบ้านเมืองของตน แต่เมื่อพระองค์เสด็จมาถึงแคว้นกาลิลี ชาวกาลิลีได้ต้อนรับพระองค์อย่างดี เพราะได้เห็นการกระทำต่างๆของพระองค์ที่กรุงเยรูซาเล็มในระหว่างวันฉลองที่เขาได้ไปร่วมด้วย พระเยซูเจ้าเสด็จกลับมาที่หมู่บ้าน คานาในแคว้นกาลิลีอีกครั้งหนึ่ง พระองค์เคยทรงเปลี่ยนน้ำเป็นเหล้าองุ่นที่นั่น ข้าราชการคนหนึ่ง มีบุตรป่วยหนักอยู่ที่เมืองคาเปอรนาอุม เขาได้ยินว่า พระเยซูเจ้าได้เสด็จจากแคว้นยูเดียมายังแคว้นกาลิลีแล้ว จึงมาเข้าเฝ้าพระองค์ และทูลขอให้เสด็จไปรักษาบุตรของเขาซึ่งใกล้จะสิ้นชีวิต พระเยซูเจ้าตรัสแก่เขาว่า ท่านทั้งหลายไม่เห็นเครื่องหมายและการอัศจรรย์แล้ว ท่านจะไม่เชื่อเลย ข้าราชการผู้นั้นทูลว่า พระเจ้าข้าโปรดเสด็จไปก่อนที่บุตรของข้าพเจ้าจะสิ้นใจเถิด พระเยซูเจ้าตรัสแก่เขาว่า ไปเถิด บุตรของท่านพ้นอันตรายแล้ว ชายผู้นั้นเชื่อพระวาจาที่พระเยซูเจ้าตรัสแก่เขาจึงเดินทางจากไป ขณะที่เขากำลังเดินทางกลับ ผู้รับใช้ของเขาได้ออกมาพบ บอกว่าบุตรของเขาพ้นอันตรายแล้ว เขาซักถามถึงเวลาที่บุตรของเขามีอาการดีขึ้น ผู้รับใช้ตอบว่า เมื่อวานนี้เวลาบ่ายโมงอาการไข้ก็หาย บิดาจึงทราบว่า นั่น เป็นเวลาที่พระเยซูเจ้าตรัสว่า บุตรของท่านพ้นอันตรายแล้ว เขากับทุกคนในครอบครัวจึงมีความเชื่อ พระเยซูเจ้าทรงกระทำเครื่องหมายครั้งที่สองนี้ หลังจากเสด็จกลับจากแคว้นยูเดียมายังแคว้นกาลิลี คุณผู้ฟังครับ การเสด็จและก็ปฏิบัติพันธกิจของพระเยซูเจ้า พระเยซูเจ้าอยู่ที่หมู่บ้านสิคาได้2 วัน จากนั้นพระองค์ก็เดินทางไปยังกาลิลี ในช่วงระหว่างที่เดินทางไปนั้นพระองค์แวะเยี่ยมชาวนาซาเรต และก็อีกหลายเมืองในกาลิลีก่อนที่จะเดินทางไปถึงหมู่บ้านคานา จากที่นั่นพระองค์ตรัสสั่งให้ลูกชายของข้าราชการในคาเปอรนาอุมหายป่วย เขาก็หาย จากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมัทธิวก็ทำให้เราทราบว่า พระเยซูเจ้าพระองค์ใช้ชีวิตอยู่ที่คาเปอรนาอุม พระองค์อยู่ที่นี่นานพอสมควร หากแต่จากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญยอห์น พระเยซูเจ้า ได้ทรงออกประกาศข่าวดีทั่วแคว้นกาลิลีโดยเฉพาะในคาเปอรนาอุม พระองค์ได้ตรัสเรียกบางคนมาติดตามพระองค์หลังจากเดินทางไปที่กรุงเยรูซาเล็มแล้ว และจากนั้นพระองค์ก็เลือกให้ได้เลือกอัครสาวก12 คนจากหมู่บ้านที่ติดตามพระองค์ นี่คือเรื่องราวในอดีตแห่งนี้คุณผู้ฟังครับ หากแต่วันนี้ จากบทพระวรสารของท่านนักบุญยอห์น ข้าราชการผู้หนึ่ง เมื่อพระเยซูเจ้าเสด็จกลับมาที่หมู่บ้านคานาใกล้กาลิลีอีกครั้ง ที่นี่พระองค์เคยทรงเปลี่ยนน้ำให้เป็นเหล้าองุ่น บังเอิญที่นี่มีข้าราชการคนหนึ่งบุตรป่วยหนัก ได้ยินว่าพระเยซูเจ้าเสด็จจากแคว้นยูเดียมายังแคว้นกาลิลีแล้วจึงมาเข้าเฝ้าพระองค์ และทูลขอพระองค์ให้เสด็จไปรักษาบุตรของเขาซึ่งขณะนี้ ใกล้จะสิ้นชีวิตแล้ว ข้าราชการผู้นั้นทูลพระเยซูเจ้าว่า พระเจ้าข้าโปรดเสด็จไปก่อนที่บุตรของข้าพเจ้าจะสิ้นใจเถิด พระเยซูเจ้าตรัสแก่เขาว่าไปเถิดบุตรของท่านพ้นอันตรายแล้ว คุณผู้ฟังครับ ข้าราชการผู้นี้อาจจะเป็นข้าราชการที่รับใช้กษัตริย์เฮโรด ปรากฏว่าเขาใช้เวลาในการเดินทางเพื่อมาเข้าเฝ้าพระเยซูเจ้ามาอ้อนวอนให้พระองค์ไปรักษาบุตรด้วยระยะเดินทาง32กิโลเมตร เพื่อมาหาพระเยซูเจ้า และวันนี้ใช้สรรพนามเรียกพระเยซูเจ้าว่าพระเจ้าข้า คือถ่อมตัวลงต่ำกว่าพระเยซูเจ้าทั้งๆที่เขามีสิทธิอำนาจทางกฎหมายเหนือพระเยซูเจ้าเพราะเป็นข้าราชการผู้รับใช้เฮโรด การทำอัศจรรย์ของพระเยซูเจ้าวันนี้คุณผู้ฟังครับเป็นเครื่องหมายสำคัญแก่ทุกคน ทำไมถึงบอกว่าเป็นเครื่องหมายสำคัญแก่ทุกคนครับ เพราะไม่ใช่เพียงให้ความกรุณาแก่ข้าราชการผู้นี้เท่านั้นครับ บทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญยอห์น ได้ชี้ชัดเจนว่า พระองค์ทำเพื่อมนุษย์ทุกคน พระเยซูเจ้าพระองค์ประกาศข่าวดีและปฏิบัติต่อคนต่างชาติอีกกลุ่มหนึ่ง และเช่นเดียวกันคุณผู้ฟังครับวันนี้ข้าราชการผู้นี้เชื่อว่าพระเยซูเจ้าพระองค์สามารถที่จะกระทำสิ่งที่พระองค์อ้างไว้อย่างแน่นอน เขาเชื่อ และแล้วเขาก็ได้เห็นตามที่เชื่อ ข้าราชการคนหนึ่งมีบุตรป่วยหนักอยู่ที่เมืองคาเปอรนาอุม เขาได้ยินว่าพระเยซูเจ้าได้เสด็จจากแคว้นยูเดียมายังแคว้นกาลิลีแล้วจึงมาเฝ้าพระองค์และทูลขอให้เสด็จไปรักษาบุตรของเขาซึ่งใกล้จะสิ้นชีวิต พระเยซูเจ้าตรัสแก่เขาว่า ถ้าท่านทั้งหลายไม่เห็นเครื่องหมายและการอัศจรรย์แล้ว ท่านจะไม่เชื่อเลย ข้าราชการผู้นั้นทูลว่า พระเจ้าข้า โปรดเสด็จไปก่อนที่บุตรของข้าพเจ้าจะสิ้นใจเถิด พระเยซูเจ้าตรัสแก่เขาว่า ไปเถิด บุตรของท่านพ้นอันตรายแล้ว คุณผู้ฟังครับข้าราชการผู้นี้ ไม่เพียงแต่เชื่อว่าพระเยซูสามารถรักษาได้เท่านั้นครับ หากแต่เขายังเชื่อฟังเมื่อพระเยซูเจ้าสั่งให้เขากลับบ้าน ซึ่งแสดงให้เห็นความเชื่อของเขาได้อย่างชัดเจนทีเดียว ไปเถิดบุตรของท่านพ้นอันตรายแล้ว ชายผู้นั้นเชื่อพระวาจาที่พระเยซูเจ้าตรัสแก่เขาจึงเดินทางจากไป ขณะที่เขากำลังเดินทางกลับ ผู้รับใช้ของเขาได้ออกมาพบบอกว่า บุตรของเขาพ้นอันตรายแล้ว เขาซักถามถึงเวลาที่บุตรของเขามีอาการดีขึ้น ผู้รับใช้ตอบว่า เมื่อวานนี้เวลาบ่ายโมงอาการไข้ก็หาย บิดาจึงทราบว่านั่น เป็นเวลาที่พระเยซูเจ้าตรัสว่า บุตรของท่านพ้นอันตรายแล้ว ข้าราชการผู้นี้เขาเชื่อฟังเมื่อพระเยซูเจ้าสั่งให้กลับบ้าน ซึ่งแสดงให้เห็นความเชื่อของเขาครับว่าการที่เราพูดว่าเราเชื่อพระเยซูเจ้า พระองค์จะช่วยจัดการกับปัญหาของเราได้เท่านั้นยังไม่พอครับ เราต้องปฏิบัติตนให้สอดคล้องกับความเชื่อนั้นด้วย เมื่อเราอธิษฐาน ขอพระเจ้าช่วยตามความจำเป็นหรือช่วยแก้ปัญหาต่างๆให้กับเรา อย่าลืมครับว่าเราต้องดำเนินชีวิตตามที่เราเชื่อว่าพระเยซูพระองค์สามารถทำสิ่งที่พระองค์ตรัสว่าพระองค์ทำได้ พระเยซูเจ้าพระองค์กระทำเครื่องหมายครั้งที่สองนี้หลังจากเสด็จกลับจากแคว้นยูเดียมายังแคว้นกาลิลี นี่แสดงว่าคุณผู้ฟังครับการอัศจรรย์ของพระเยซูเจ้า การอัศจรรย์ของพระเยซูเจ้าไม่เป็นเพียงภาพมายา ลูกชายของข้าราชการผู้นั้นอยู่ห่างออกไปไกลถึง32กิโลเมตร แต่เขาก็หายป่วยเมื่อพระเยซูตรัสรักษาเขา คุณผู้ฟังครับระยะทางไม่เป็นปัญหาอีกต่อไปครับเพราะพระเป็นเจ้าทรงเป็นนายเหนือระยะทาง ไม่ว่าจะพาตัวเราไปห่างไกลพระองค์สักเพียงใด พระองค์ทรงช่วยเราได้เสมอ
ตั้งแต่หูจักพระเจ้า ชีวิตของเฮาก็ดีขึ้นตัวละแม่ เมื่อก่อนข้าผู้นำทางหมดสิ้นความหวังชีวิตพังแทบแย่พอมารู้จัก กับพระเยซูพอมารู้จัก กับพระเยซูเฮาก็เลยได้อยู่ดีตัวละแม่ คอยแวมาหาพระเจ้าความล้างครั้งเก่าเคยเศร้าทำแล้วละแม่ พวกฟินเบียร์เหล้ากัญชาหนูเลิกแล้วค่ะทั้งยาบ้ากะเศร้าแว มาแม่ให้ลุงป่าเข้ามาหาพระเยซูมาแม่ให้ลุงป่าเข้ามาหาพระเยซูพระยืนหยัดสู้อยู่เคียงข้างเฮาเด้อละแม่ มาแม่มาหาพระเจ้าความทุกข์ความเศร้าสิหนีไปจากแม่ อย่ามัวได้นั่งโศกา มีปัญหาพระบิดาช่วยแก้เข้ามาแม่ละเข้ามาหาพระเยซูเข้ามาแม่ละเข้ามาหาพระเยซูพระองค์คือผู้ที่มาซอยเฮาเด้อละแม่ คอยแวมาหาพระเจ้าความล้างครั้งเก่าเคยเศร้าทำแล้วละแม่ พวกฟินเบียร์เหล้ากัญชาหนูเลิกแล้วค่ะทั้งยาบ้ากะเศร้าแว มาแม่ให้ลุงป่าเข้ามาหาพระเยซูมาแม่ให้ลุงป่าเข้ามาหาพระเยซูพระยืนหยัดสู้อยู่เคียงข้างเฮาเด้อละแม่ มาแม่มาหาพระเจ้าความทุกข์ความเศร้าสิหนีไปจากแม่ อย่ามัวได้นั่งโศกา มีปัญหาพระบิดาช่วยแก้เข้ามาแม่ละเข้ามาหาพระเยซูเข้ามาแม่ละเข้ามาหาพระเยซูพระองค์คือผู้ที่มาซอยเฮาเด้อละแม่
ขอบพระคุณทุกท่านทุกกำลังใจที่ให้เกียรติติดตามรับฟังวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับ ขอความสุขจงเป็นของคุณผู้ฟังที่เคารพทุกท่านประสงค์ เนืองทองลาทุกท่านไปก่อนรักในองค์พระคริสต์ขอบคุณและสวัสดีครับ
เจ้ารัก เราหรือ ยึดถือคำมั่น ปากกับใจนั้นของเจ้าตรงกันหรือไม่ เจ้ารักเราจริงเชื่อฟังทุกสิ่งได้ไหม เราพอพระทัย จงวางใจเถิดนา เจ้ารัก เราหรือ ถามใจ เจ้าเธอ นิมิตประเสริฐมาเถิดจงตามเรามา เราจะประทานบำเหน็จสวรรค์ชั้นฟ้า แกะน้อยของข้า เรานี้รักเจ้าเช่นกัน เราฐานะผู้พิพากษา เจ้ารอดแล้วนะ จงมีชีวิตนิรันดร์เป็นความจริงหรือที่จะสัตย์ซื่อต่อกัน ถ้าหากเจ้าเชื่ออย่างนั้นเรานี้แสนจะยินดี เจ้ารัก เราหรือ เชื่อถือสัญญา วางใจเถิดนะ ดูแลฝูงแกะให้ดี เราจะคุ้มภัยแม้นอันตรายที่มี ทุกวินาทีเรานี้รักเจ้าเช่นกัน เราฐานะผู้พิพากษา เจ้ารอดแล้วนะ จงมีชีวิตนิรันดร์ เป็นความจริงหรือที่จะสัตย์ซื่อต่อกัน ถ้าหากเจ้าเชื่ออย่างนั้นเรานี้แสนจะยินดี เจ้ารัก เราหรือ เชื่อถือสัญญา วางใจเถิดนะ ดูแลฝูงแกะให้ดี เราจะคุ้มภัยแม้นอันตรายที่มี ทุกวินาที เรานี้รักเจ้าเช่นกัน